สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมนะพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง วันนี้พาลูกหลานมาเที่ยวพี่น้อง ได้แตงครับได้แตง เดี๋ยวเอาแตงเข้าไปให้สัตว์ข้างในกินครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ มาถึงแล้วครับ หัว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  นะครับ ห้ามบุคคลภายนอกนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์เข้า เป็นคำเตือนครับพี่น้อง แตงกิน เอาไปข้าวถือ เอาไปให้อะไรบ้าง
ให้ฝั่งนู้นได้ไหมฝั่งนู้นนอนหมดเลย
ได้นอนอยู่
อย่าแย่งกันสิ
น้องปิมปิมนี่น้องปิมปิมอ่ะ น้องปิมปิมนะ ว้าย ปิมปิมก็มาด้วยนี่ปิมปิม นู่นนู่นน้องเห็นกวางไหมนู่น
ดูดิดูดิ
นู่นนะ
พ่อต้องหันอีกท่าให้ลูก ท่านั้นแหละท่านั้นแหละได้ละ มองมันมองแล้วนะ
ไม่ต้องให้กินหมดให้กินอย่างละนิดละหน่อย
มันมีอีกตรงนู้นท่าให้กินเยอะก็
เอาไว้กล้วยด้วย ข้าวมาข้าวไอ้
ไป
นี่คือลิงครับลิง
ช้ามากเหมือนสล็อตเลย
สล็อต
ไม่เหมือนเต่า เป็นอึ่ง
ไป
ไปดูตรงนั้นบ้างไหม
โอ้โห เล่นมั่งโอ๊ยโอ๊ย
ตรงนั้นน่ะที่มี
ครับพี่น้องส่วนตรงนี้จะเป็นนกเงือก นกเงือกสีน้ำตาลนะครับพี่น้องเนี่ย
นกเงือกสีน้ำตาล
นี่ครับ
ไม่มีอาหารเลยดู นก กลาหลี
ตัวใหญ่ครับอยู่ข้างบน
อุ้ย ตกใจ <laughs> ก่อนได้ยินไหม
ได้ยิน
นั่นน่ะมันร้อง พ่อระวังนะมันจ้องพ่ออยู่แล้วน่ะ กระโดดเล่น นั่นมันจ้องอยู่นะจ้องอยู่
ไปดูที่ต่อไปกัน
นกเงือกครับนกเงือก
อันนี้แบบคือเห็นชัดมาก เราสามารถเดินไปได้นะ
รู้
ไอ้ส่วนนี้เป็นนก กกหรือนก
มันมีเหนียง
กระหังครับตัวนี้ อันนี้ครับ
โลฟ้าเอ้ยโลช้าง
นกกกหรือนกกระหัง
นกเงือกโลช้าง
ส่วนนี้จะเป็นนกเงือกครับนกเงือกส่วนนี้นกเงือกสีน้ำตาล
นกเงือกสีน้ำตาล จ้ะ
นกเงือกครับ
อ้าว
อะไรอ้วน
ตรงนี้คือนกเงือกเหมือนกัน
มีนกเงือกโลช้างด้วย
อันนี้นกอะไรนี่
ไม่ใช่นกเงือกหรอกจ้ะ นกเงือกอะไรเนี่ย
นกเงือก อะไรนี่ นกเงือกกามช้างพี่น้อง
นี่ไงตรงนี้
นกเงือกกามช้างคือตัวนี้
มีเหนียง
นี่ครับนกเงือกกามช้าง
มาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปอีก ฝันเต้นดิ
ไปตรงนู้นเลยพี่น้อง
แล้วหนูไม่ขอตัว
เดี๋ยวพาเดินดูชะนีพี่น้องนู่นชะนีฝั่งนู้นครับ ชะนีเนี่ยชะนี เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวดู ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ผมด้วยนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ วันนี้พาออกเที่ยวกับเด็กๆพอดีพาลูกไปทำใบขับขี่วันนี้ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยไหนๆก็มาแล้วเลยเที่ยวนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินรอบๆชมบรรยากาศ รอบๆนี้พี่น้อง มันจะเป็นคลองนะพี่น้องแถวนี้ จะเป็นคลองแล้วก็ทำเป็นคลองยาว รอบไปเลย จะรอบนะพี่น้อง รอบแล้วข้างในนี่จะปล่อยชะนีไว้จะปล่อยชะนีไว้พี่น้องข้างใน ชะนีก็นอนอยู่นู้น
มีนกยุงด้วย
ในปีข้าวพาเดินเที่ยวในนกยุงอะ เหรอ อันนี้ปล่อยธรรมชาติเลยนกยุง
มีนกยุงถูกขังมีเหยี่ยวด้วย
เหรอ
เหยี่ยวอยู่ในกรง มันกระโดดมา นั่นน่ะ
มีนกยุงพี่น้องนกยุง
มีนกนั้นด้วยไปจิกนกยุงทำไมล่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นี่ไงเสียงนกยุงใช่ปะหรือว่าเสียงนกอะไร
ใช่เสียงนกอะไรไงนกตัวเล็กเมื่อกี้
มันบินไปจิกนกยุงทำไม
เหรอ ไม่รู้
ไปกันต่อ
ไปกันต่อเลย มีคนนำเที่ยวครับพี่ต้นข้าว พี่ต้นข้าวหวัดดีผู้ชมอย่างนี้ หวัดดีผู้ชมยังเดี๋ยววันนี้พามาเที่ยวที่ไหนนี่
เที่ยวที่สวนสัตว์
ไปถอยไปนะไปยืนในร่มหน่อย
สวนสัตว์
หันหน้ามา
อุ้ยพ่อตกใจ <laughs>
อ้าว มานี่แล้วครับ
มันใส่วิ่งมาทักทาย ไม่มีอ่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
หมดแล้วจริงๆโอ้โห
นู่นมาอีกแล้วครับพี่น้องนู่น
นั่นก็มา มันจะกระโดดข้ามมาไม่ได้นะเธอนะ
ปุ๊บโอ้โหเก่งมาก
จับมาให้ นู่นนู่นก็กำลังจะปีนนู่นนู่น ทำไมตัวนี้มันหล่อเท่ นู่นดำทั้งแก๊ง ดำทั้งแก๊ง
แก๊งดำแก๊งดำนู่นครับแก๊งดำ
แก๊งดำแก๊งดำ แก๊งดำสี่ตัว
แก๊งดำแก๊งขาวครับนี่
ไม่มีอ่ะทำไงอ่ะหมดแล้ว
เธอออกมาช้าเอง เธอออกมาช้าเลยให้ตัวอื่นกินหมดแล้วไปเรา เดี๋ยวพี่ข้าวมาบอกผู้ชมก่อนว่าตรงนี้คือที่ไหน
ที่ไหนอะ นี่คือ
ตรงนี้คือห้วย
ห้วยไซใต้ ห้วยไซใต้
ตรงนี้คือสวนสัตว์ห้วยสายใต้อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ สวยมากเลยนะแต่ว่า สัตว์หายไปหมดแล้วมันเดินกลับไปแล้ว
ไปชมต่อ
มันยืนน่ารักน่ารักยืน
โอ้ยืนอย่างเท่เลย
ยืนเท่ๆยืนเท่ๆ
จบแบบเท่ๆอย่างออกวันเวความหักสองเฮา
ยืนเท่
ยินดีน้ำนองกับข้า เมื่อเจ้าเอาเสาลงลู
อุ้ยเดินกลับมาฟังเพลง
ม กลับมาฟังเพลงเพราะละสิ
<laughs> เฮ้ยเอาเด็ดดอกไม้มาจากไหน
อ๋อเจ้าดอกไม้มาให้รางวัลเหรอเอามาเลยครับได้เลยมา
เอาไปกินทำไมล่ะดอกไม้มันกินไปได้นะน่ะ
นึกว่าเอาดอกไม้มาให้รางวัล
เด็ดดอกไม้มากิน เดี๋ยวมาได้ไหมเอามา ไม่ได้เลย
ยินดีน้ำนองกับข้าว
ผมนั่งฟังเพลงชิวๆ
เมื่อเจ้า เอาเสาลงหลุม
นั่งฟังเพลง
มานั่งฟังเพลงเหรอ
นั่งฟังเพลง
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเมื่อเฮิดว่าเจ้ามีภัยแต่แกล้ง หัวใจไม่ให้เจ้าลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยาง ยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปั่นในตายังมานอกใจ พวน โอ้โหสุดยอดสุดยอดมาฟังเพลงให้รางวัลด้วยให้ติ๊บด้วยดิ
<laughs>
บายบายไปก่อน
นั่นเพื่อนมันฟังอยู่บนต้นไม้
บายบาย เหรอบายบายนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันไปก่อนไปก่อน อ๋อตรงนี้เขาเรียก กรงอนุบาลลิงเช่นนี้บาดเจ็บพิการครับตรงนี้ เป็น โรงเรียนอนุบาลครับตรงนี้ ตรงนี้มีช้างพี่น้องมีช้างด้วย ตรงนี้จะมีช้างอยู่ ครับช้างช้าง ครับพี่น้องช้าง ช้างครับพี่น้องมีช้างด้วยตรงนี้ ป่าอุดมสมบูรณ์ดีมากครับร่มเย็น เดี๋ยวพาเดินกลับไปทางเดิมนะครับพี่น้อง
ใหญ่กว่ากระรอกอีกแล้ว
นี่คือกระรอกดำครับพี่น้อง
มีตุ๊กแกด้วย
แกอยู่ข้างบน อันนี้อะไรมีไก่ต๊อกเลย ไก่อะไรมีไก่ต๊อก นกพิราบเอานกพิราบอะไรเป็นอย่างนี้ ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็ฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง สำหรับ ใครที่จะพาลูกพาหลานมาเที่ยวก็พามาเที่ยวชมได้นะครับพี่น้อง ก็ยังพอมีครับเนี่ย ตามเส้นทางนี้เลยครับพี่น้อง ก็จะมีกงชะนีหมีขอเนื้อทรายลิงลม นกแขกเต้านกแก้วโมงนกขุนทองนกอะไรนี่ พญากระรอกดำ หลายๆอย่างพี่น้องก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ยตามนี้เลยพี่น้อง ก็เนื้อที่ก็โอเคพี่น้องเดินทะลุทะลวงไปได้ มี กวางมีเก้งอยู่พี่น้องเนี่ย ตอนนี้ก็เดินไปได้พี่น้องเดินทะลุไปโน่นเดินอ้อมไปเรื่อยๆจะมีอ้อมทั่วพี่น้อง ก็ออกมาที่เดิมที่ลงลานเดี๋ยวกลับแล้วครับพี่น้อง ร้อนมาก หลานน้อยก็ไม่ไหวพี่น้อง แดดร้อนจัด เดี๋ยวคอยติดตามด้วยนะพี่น้องว่าผมจะพาไปไหน ทำอะไรยังไง คอยติดตามด้วยนะพี่น้อง สำหรับคลิปต่อไป วันนี้ร้อนมากเดี๋ยวกลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจากลาก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดเพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นแรงใจผมด้วย แล้วไปเจอกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ